ที่เผาเสร็จมียังไม่มีเหรอคะ
ยังครับกำลังจะทำ
นี่การทำข้าวหลาม
ไอเข้าไปค่ายจังโมงอะเพื่อจะ
วันนี้
ซื้อไปกิน
แปะเที่ยง
แปะเที่ยงคุณเนาะ
เออแปะเที่ยง
ใกล้ๆเที่ยง
นี่ต้องเผาแบบนี้นะ
เออใกล้ๆเที่ยง เออ
เผาข้าวหลาม
<laughs> วิธีการเผาข้าวหลามแบบ
ครับ
ชาวบ้าน
แบบชาวบ้านนะ
นี่เอาฝัง
เออฟังก่อน
เอาข้าวเหนียวใส่แล้วก็ ใส่ลงไปในต้นกอไผ่
เออ ก็บอกไว้ไผ่
<laughs> กระบอกไม้ไผ่
ครับ
โอ้
<laughs>
ยอะไรให้คนลาวแปลไทยให้ฟังโอ้ยยายอ้อย
ไผ่
แล้วก็ฝังอย่างนี้
โอ้ไปไหนแล้วพ่อ
โอ้อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านเนอะ
เออ
โอ้ยขยันจังนะวะเนอะ
โอ้เห็นแปลนนะ
เอ้าอยู่บ้านเขาเนี่ยนะดี
เออ
เนี่ยข้าวหลามอย่างเงี้ยอร่อย
หยุดเสา หยุดเสาร์อาทิตย์โอ้นะ
หยุดเสาร์อาทิตย์ดิเออดี
หยุดเสาร์อาทิตย์ โอ้ยทำมันน่าเกลียด